ผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ย เอ่อเมื่อคุณโรมจัดเรื่องนี้ก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ยผผนึกการเล่นเรื่องนี้อย่างจริงจังหลังจากเก็บข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ครับ
ผมไม่ค่อยเห็นฝ่าย เอ่อ ริ้วล้อของของฝั่งพลเอกประวิตรออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าตอนนี้สามปอเนี่ยจะถูกโดดเดี่ยวจริงๆก็คือนักการเมืองเนี่ยล้วนแล้วแต่จะมุ่งหน้าลงไปหาเสียงแล้ว
ก็
อืม
คือ
ไม่มีใครรู้สึกว่าการปกป้อง
ไม่คืออันนี้อาจารย์พีตั้งข้อสังเกตน่าสนใจเพราะว่าสัปดาห์ก่อนที่
คนเหล่านี้ เออ
คุณประวินมีวิดีโอคอลมาใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์บอกว่าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวสลิ่มก็ต้องหา
ครับ
discredit ละ
หาเรื่องมา discredit นี่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์
เออ
มีบ้างมีบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อยว่าอ้างว่า
นะฮะ
น้อยมาก
หนีไปอยู่
ก็มีแค่คุณอัส
ไง
ออสเตรเลีย
ดางอ่ะที่ออกมาบอกว่าที่คุณประวีณทำเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกระบวนการชังชาติ
อืม
ไปบอกว่าออสเตรเลียปกติไม่ค่อยรับคนลี้ภัยนะถ้ารับกรณีนี้แปลว่ารวมหัวกันเพื่อจะทำให้ประเทศชาติเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันฟังไม่ขึ้นไง
อืม ฟังไม่ขึ้น
มันจุดไม่ขึ้นไง
มันฟังไม่ขึ้นเนี่ยฮะ
อืม
เออ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยยิ่งยิ่งใกล้การเลือกตั้งมากเท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่าในปีสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลมันจะดิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
เพราะนักการเมืองทุกคนเนี่ยเขาหันกลับไปในพื้นที่แล้วเขาต้องทำงานพื้นที่จริง
อืม
อืม
ๆนะครับ
อืมครับ
นะแล้วก็
อ่ะส่วนสัป
ไม่ปกป้องด้วยนะ
ฮะ
และจะโหนไหมอ่ะ คือมันมันก็มีนักการเมืองสองกลุ่มไงใช่ไหมกลุ่มแรกคือคิดว่าโหมประยุทธ์ไปเรื่อยๆก็กลับมาได้เพราะว่ามีสวสองร้อยห้าสิบมีรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเพื่อพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่ดูเหมือนว่าชักคนชักจะเชื่อว่าไม่จริงละ
ใช่
จะเริ่มบอกว่าประชาชนคือของจริง
เวลาเวลามันใกล้ขึ้นเรื่อยๆไงครับ
ใช่ไหม เออ
อืม
นี่สมมติต่อให้อยู่เนี่ยใช่ไหมครับก็ได้แต่ตั้งรัฐบาลแล้วหลังจากนั้นสวก็จะเปลี่ยน
อืม อืม
อืม
ภายในหนึ่งปีใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ้การเปลี่ยนภายในหนึ่งปีของสวเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นาน
อืม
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 นะครับเสถียรภาพมันไม่มีแน่ๆ
อืม
ผมพูดตรงๆ
อืม อืม
นับถอยหลังสู่หายนะได้เลย
อืม
นะครับเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยทางเดียวที่จะเข้ามาได้ก็คือต้องแตกแบงค์เป็นพรรคเล็กหมด
อืม อืม อืม
นะครับเพื่อให้ตัวเองหลุดเข้ามาได้
ก็มีความพยายามกันอยู่
แล้วก็จะเต็มไปด้วยการต่อรองเก้าอี้เพราะทุกคนก็ใหญ่ในพรรคเล็กๆของตัวเอง
อืม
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 นะครับ
อืม
คือพลเอกประวิตรเนี่ยน่าจะจบ
ครับ
พลเอก
อืม
เพราะว่า
ประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร
พลเอกประวิตรเพราะว่าคนออกจากพรรคเยอะเนี่ยพลเอกประวิตรก็ไม่มี
เออ
ไม่มีอะไรล่ะไม่มีหน้าตักที่จะต่อรองแล้ว
อ่า
ทุกคนพยายามวิ่งตรงเข้าพลเอกประยุทธ์
ครับ อืม
นะครับโดยการทำเป็นพรรคเล็กๆแล้วทำตัวให้รู้สึกว่าเงียบๆซะ
แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นอาการหงุดหงิดของพลเอกประยุทธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วอาจารย์พิษ
โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ
หงุดหงิดใส่สื่อ
ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ
หงุดหงิดใส่ อืม ก็คือประยุทธ์เนี่ยนะครับ
รายการเมื่อวันศุกร์นี่เห็นแล้วหงุดหงิดแทน
ใช่คือไปงาน ไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนนะแล้วก็พูดว่า
มีงานไหนก็เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยนะเครียดทุกเช้านะ มันก็ต้องพูดซะบ้างนะนะว่าใครจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติตนไม่ชอบพูดคำว่าโวอะไรที่ดีก็ออกมาชี้แจงแต่ก็หาว่าโวโวคืออะไรขี้โม้หรือขี้คุยหรืออย่างไร
ใช่ฮะ <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีกนะฮะ
เมื่อตนชี้แจงก็ฟังบ้างไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่เคยให้เกียรติผู้นำประเทศนี้
นี่แหละฮะอันนี้คือประเด็นปัญหาเนี่ยก็คือไอ้การที่แกมีโลกที่แคบแบบพี่เก๋
อืม
แกไม่รู้ว่าที่อื่นเขาฟังก์ชันกันยังไง นี่แกไปเป็นนายกที่ประเทศอื่นๆนี่ผมว่าแกอกแตกตายไปแล้วมั้งฮะ
โดนบี้ซะเละเทะแล้วฮะ
เวลาเขาบี้เขาจัดหนักเขาไม่มาเออระเหยแบบเอ่ออะไรนะสื่อไทยนะที่รอนั่งคุกเข่ารอตั้งคำถามแล้วคุณก็ตวาดจะเดินไปโดยไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีผลกระทบสูงมากนะฮะในต่าง
ใช่
สื่อไทยเน้นหัวเราะหัวเราะ
ประเทศเนี่ยคุณโดนถล่มทันทีจำกรณีทรัมป์ได้ไหม
อืม
ไปซัดไอ้สื่อบอก fake news เขาก็เอากลับไง
สื่อเออ ใช่
จัดหนักด้วยนะฮะเป็นกระดงคดีกันไป
แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือคุณไม่มีกาลเทศะการที่คุณใช้งานแบบนี้ไปด่าคนบนเวทีเขาอีกอ่ะมันใช่เหรอฮะ
อืม อืม
เออ ใช่ไหมครับ
ผมสงสารทีมงานเขานะผมรู้สึกว่าไม่ไหวจะเคลียร์แล้วแต่ละวัน
อืมเนี่ยแล้วก็ มีการตะคอกใส่สื่อมวลชนอีกว่าไม่ให้สัมภาษณ์
อืม
อะไรเนี่ย
แล้วก็อ้างว่าเจ็บคอ
อืม
คือจะไม่ให้เพราะงอนก็บอกมาเลยไม่ต้องมาทำเป็นแบบเจ็บคอแล้วไม่ให้สัมภาษณ์หน้าที่คุณคือนายรัฐมนตรีคุณต้องตอบคำถาม
อืม อืม
ที่นักข่าวเนี่ยซึ่งก็เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยถามท่าน
ใช่
คุณมาอารมณ์แบบวันนี้ไม่พูดละงอนเดี๋ยวจะไม่พูดเดี๋ยววันไหนก็จะพูดวันไหนก็จะด่าวันไหนจะฉีดอะไรนะ
สเปรย์ใส่
สเปรย์ใส่ไปด่าว่าเป็นขี้ข้าอะไรคือ นะ คือคือแล้วอีกอย่างมันเห็นเลยพี่เก๋เมื่อวานเนี่ยในสิ่งที่พูดในงานที่ทำเนี่ย คือพูดแต่ปัญหาและโทษแต่คนอื่น
อืม
ถามว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณสมศักดิ์เสนอเนี่ยเมื่อวานคือช่วยเหลือจริงๆ
อืม
แต่ว่ามันเป็นการช่วยเหลือแบบไปแคร์คัดหนี้ไปเจรจาไกล่เกลี่ยไม่ให้ขึ้นอ่าลงขึ้น
อืม
มีส
ศาลอย่างเงี้ยคือแกช่วยแล้วไงแต่ถามว่าไอ้การช่วยต้นทางคือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและคนไม่เป็นหนี้เนี่ยเมื่อวานพลเอกประยุทธ์ก็พูดไม่ได้
อืม อืม
โทษคนอื่น
รู้อะไรบ้างอะไรไงฮะ
อืม
เออ
เออใช่ไหมครับไม่แต่ว่าปัญหาก็คือว่าสื่อเนี่ยอาจารย์พีท
รู้ว่าไปบ้าง
สื่อพยายามที่จะไปถามจากปากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีว่าคุณจะดูแลสถานการณ์ในยูเครนอย่างไร
อืม เออ
ก็ไม่ตอบ ไม่ตอบเออซึ่งก็แปลกนะครับว่าอ้าว คือถามว่าบทบาทของสื่อที่เขาตามพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะในแต่ละวันเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวของบ้านเมืองดังนั้นสื่อก็ต้องการที่จะรายงานว่าคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยเขาต้องการมีแนวนโยบายอย่างไรในการที่จะดูแลช่วยเหลือประชาชนในประเด็นต่างๆเพราะฉะนั้นสื่อก็ไม่ตามคุณหรอก ใช่ไหมครับบทบาทของสื่อคือเขาเขาเป็นของว่าสื่อไงครับเป็นตัวแทนประชาชนเป็นตัวแทนของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เอาไมค์ไปจ่อคำถามคุณก็ควรจะตอบแล้วคุณต้องมีการกำหนด
อืม
presser มาเลยว่าวันนี้จะเป็นแบบนี้วันนี้จะพูดเรื่องนี้เอาง่ายสุดนะครับถ้าเราดูสถานการณ์อย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาไบเดนบอกเลยว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพูดกับประชาชนวันนี้จะพูดวันนี้วันนี้จะพูด
อืม
มันมีกำหนดการที่ชัดเจนจะรู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร
อืม
เออแล้วถ้าคุณดูการให้สัมภาษณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับมีอะไรมายืนยืนตรงกลางอ่ะ Wall Street Journal ว่าไง New York Times ว่าไงโดยที่คำถามไม่ได้ถูกเตรียมกันมาก่อนด้วยเออ
ใช่แล้วเขารู้บ้านเรานี่เหมือนต้องส่งก่อนจะได้ซ้ำนะแล้วตอบบ้างไม่ตอบบ้างนี่ก็ชี้ให้เห็นเลยแล้วที่อีกสำคัญนะพี่เก๋ในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ
อืม อืม
background คุณเป็นทหารมาก่อนนะไอ้เรื่องแบบนี้คุณควรจะโชว์ต้องฉายแสงอะโชว์ความเก๋าใช่ไหม
อืม
ว่าในฐานะที่เป็นทหารและนี่คือความเชี่ยวชาญของคุณเนี่ยคุณมีแผนที่จะรองรับ extract คนไทยที่อยู่ในภาวะสงครามยังไง
อืม
เงียบเป็นเป่าสาก
อืม อืม
นะฮะไอ้ที่เราเรียกกันว่าแกรู้น้อยเนี่ยผมคิดว่าแกคงรู้น้อยจริงๆอ่ะแล้วก็ทุกเรื่องด้วย
อืม อืมครับ
อืม
คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
อ่ะ
ผมคิดว่าคนต้องคาดหวังนะ ว่าเป็นกระทรวงซึ่งดูแลผลประโยชน์ของประชาชนนะ
ครับอืม
แล้วถ้าตรงนี้ไม่ชัดเนี่ย
ครับ
มีปัญหานะเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาเรียนก็จะผลประโยชน์แห่งชาติแต่คำว่าชาติมันไม่ใช่ประชาชนไง
เออ ใช่
มันคือพวกเขาเองอ่ะเป็น
อืม อืม
ใช่ฮะ
ชนชั้นนำแล้วก็พูดกัน นะครับ ตลอดเวลาผมเบื่อมากเลยนะ
นะ เออ
อืม
คืออันเนี้ยเรื่องอย่างเงี้ยมันชัดเจนมากว่าว่าจนถึงวันนี้เราต้องรู้แล้วมีประชาชนชาวไทยอยู่ในนั้นเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วจะดูแลยังไง
อืม อืม
นะครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยรัฐบาลต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเลย
อืม
นะครับ
คือทุกประเทศ
ไม่ใช่ปล่อยแล้วก็ปล่อยให้สลิ่มออกมาแบบคลั่งในการประกาศจุดยืนอะไรก็ไม่รู้บ้าบอคอแตก
ครั้งละ ใช่แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้ว่าการเรียนรู้ ด้านประวัติศาสตร์ของไทยเกี่ยวกับสงครามเนี่ย
อืม
มันแย่ยังไงถูก
จริง
อืม
ป่ะมุมมองของไทยต่อคำว่าสงครามมันเป็นยังไง
แล้วตลกอ่ะพี่เก๋มันมีคนออกไปเชียร์กันอ่ะปูตินบุกยูเครนมันมีคนตายอ่ะคุณคุณคิดว่านี่มันเรื่องสนุกเหรอ
เออ อืม
แล้วไม่ใช่อะไรเลยนะไม่ได้มีพื้นฐานองค์ความรู้ในความเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเลยมีอยู่อย่างเดียวฮะเกลียดอเมริกา
เออ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ตรงข้ามอเมริกาจะทำเลวแค่ไหนก็ตามก็จะสนับสนุนคุณเกลียดอเมริกาเพราะคุณบอกว่าอเมริกาชอบจุ้นเรื่องของคนอื่นคุณก็เลยไปเชียร์รัสเซียซึ่งกำลังจะไป
ใช่
ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศอื่นแล้วคุณเชียร์เนี่ยตรรกะมันมีไหมเนี่ย
อืม อ๋อเขาคงเป็นเรื่องปกติของเขาเพราะว่าเขา
ย้อนแย้งอยู่แล้วนะ
ชอบเชียร์กับคนที่ละเมิดละเมิดอธิปไตยคนอื่นไงฮะ
เออ
อืมอ้าวแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุมร่วมรัฐสภาพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการพิจารณาเรื่องของพรบ เลือกตั้งแล้วก็พรบว่าด้วยพรรคการเมืองปรากฏว่าในส่วนของร่างพรบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสสทั้งสี่ฉบับนะครับที่ประชุมเห็นชอบหลักการนะครับว่าจะเป็นฉบับที่หนึ่งที่เป็นร่างที่เสนอโดยครม.นะครับฉบับที่สองร่างที่เสนอโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะฉบับที่สามเป็นร่างที่เสนอโดยคุณวิเชียรชวลิตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและคณะแล้วก็ร่างที่สี่ที่เสนอโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคณะนะครับ ในส่วนของพรบเลือกตั้งเนี่ยนะครับที่ประชุมได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญสี่สิบเก้าคนโดยใช้ร่างของครม.เป็นหลักในการพิจารณาระยะเวลาแปรยติสิบห้าวันนัดประชุมกรรมาธิการครั้งแรกหนึ่งมีนาคมนะครับ แต่ว่ารัฐสภาครับมีมติคว่ำร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองทั้งสามฉบับ
อืม
ของฝ่ายค้านแต่ว่ารับร่างสามฉบับของฝ่ายรัฐบาล
นะฮะ นะฮะก็ชัดเจนก็คือตั้งแต่ยังไม่ทันอภิปรายเลยคุณกิติศักดิ์ก็ออกมาตั้งธงไว้แบบนี้แล้วนะครับ
อืม อืม
ก็ ตลกดีนะฮะ
อืม
คนเหล่านี้ก็อยู่ในสปทด้วยอยู่ในสปชด้วยซึ่งก็มีบทบาทในการที่จะ
ไหนคุณจะปฏิรูปการเมืองอะ
ปฏิรูปการเมืองพวกนี้และทำรัฐและทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วในแง่ของความเป็นจริงมันก็สะท้อนปัญหาแล้ว นะครับคุณก็ยังไม่อยากจะแก้ไขมันเพราะไม่อยากให้พูดง่ายคือตัวเองถูกพิสูจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดมันผิดไง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะทำเฉพาะตามที่ผู้มีอำนาจสั่งแหละ
ครับ
ร่างรัฐบาลคือร่างคนที่ให้ตำแหน่งสวคุณเนี่ย นะฮะส่วนร่างอื่นๆเนี่ยคุณแทบจะไม่ได้พิจารณาซะด้วยซ้ำแล้วก็
อืม อืม
หลายเรื่องที่หยิบขึ้นมาอภิปรายก็เป็นเรื่องที่พูดตรงพี่เข็มฟังไม่ขึ้นจริง
ใช่เออ
ใช่ไหม
อ่ะ
นายทุนครอบงำพรรคบ้างอะไรบ้างคือบ้าบอคอแตกมากอ่ะ
คือสรุปสาระมันคืออะไร คือสรุปสาระของพรบฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาต้องการอะไรและทำไมเขาถึงไม่รับของฝ่ายค้าน
คือของฝ่ายค้านก็มีอ้างว่าเดี๋ยวมีการครอบงำพรรคการเมืองจากภายนอกอะไรเงี้ยแล้วมันอะไรนะ
อืม
มัน
มันก็จะมีเรื่องนายทุนเพราะว่าเขา
อืม
เขาไม่อยากทำ primary ไม่อยากทำอะไรแบบนี้ไง
อืม
ก็บอกว่าจริงๆตัวเองก็คิดมาดีแล้วไม่อยากให้นายทุนครอบงำพรรคให้เป็นพรรคการเมืองที่มีประชาชนอย่างแท้จริงอย่างง้นอย่างนี้
อืม
นะฮะ ประมาณนั้น
สรุปว่าจะยืนยันจะมี primary
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนไม่ไม่คือท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาเอาของเอ่อของฝ่าย รัฐบาลเนี่ยเข้าไปทำต่อในคณะกรรมาธิการวิสามัญต้องรอดูว่าจะออกหน้าตาเป็นยังไงโดย
ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมีสอดไส้ได้อีก เข้าไปอย่างออกอีกอย่าง
อืมแต่ว่าทีมที่ใช้ในการพิจารณาพรบพรรคการเมืองก็จะเป็นทีมชุดเดียวกับพรบเลือกตั้ง
อืม
อ่ะรอดูว่าคนที่ทำพรบเลือกตั้งกับพรบพรรคการเมืองจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรก็มีกำหนดเวลาประยติสิบห้าวันเช่นกันนะครับ
นะฮะแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ถูกติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับหลังมีการอภิปรายในสภากรณีเรื่องค้ามนุษย์และการลี้ภัยของพลตำรวจตรีประวีณพงศ์ศิรินนะฮะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีโรฮิงญานะฮะ
อ่าใช่ ครับ
โดยคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับซึ่งในฐานะโฆษกกรรมาธิการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก็ระบุว่าได้นำเรื่องดังกล่าวขอมติคณะกรรมการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการโดยพุ่งประเด็นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับรวมถึงผู้บัญชาการทหารเรือด้วยนะฮะ
ครับ
ทีนี้
ด้านพลเอกประวิตรก็บอกนะครับว่าถ้ามีหลักฐานอะไรก็ให้ว่ากันมาสิ
อืม
แล้วก็จะไปติดตามดำเนินการให้ ส่วนกรณีที่ถูกตั้งคำถามว่าเกี่ยวไปเกี่ยวข้องกับการขอประกันตัวพลโทมนัสคงแป้นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกจำเลยสำคัญในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาและมีทีมของพลเอกประวิตรเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั้นก็บอกว่าใครโจมตีก็บอกมาสิจะตามให้ถึงที่สุด
นะฮะและวันเดียวกันคุณรังสิมันต์โรมนะครับก็ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานกรรมาธิการปปชเพื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับและประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดกรณีถูกแจ้งดำเนินคดีจากมูลนิธิป่ารอยต่อนะฮะ
ครับ
โดยคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเนี่ยก็พอจะมีพูดเรื่องเกี่ยวกับพลเอกประวิตรทีไรอ่ะคดีมันก็คืบนะฮะทั้งๆ
ผม
อืม
ที่เอาละไอ้รอบที่แล้วมันเป็นการอภิปรายนอกสภาก็เข้าใจได้แต่รอบนี้มันเป็นการอภิปรายในสภาซึ่งก็มีเขาเรียกว่าหมายนะครับจากสน.ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นบางยี่ขันมาเรียบร้อยแล้ว
อืม บาง
ใช่ไหม
บางขุนนนท์ครับ
เอาบางขุนนนท์มาถึงแล้วนะฮะทั้งๆที่ตามกระบวนการเนี่ยมันจะต้องหนึ่งคือมีเอกสิทธิ์คุ้มครองแต่ถ้าไม่มีมันจะต้องไปขอตัวที่ประธานสภาก่อน
ครับ ครับ
แต่นี่มาถึงตัวเฉยเลย
แต่ว่าเห็นว่าจะมีการทำหนังสือเรียกอีกครั้งวันที่สี่มีนาคมเพราะว่าน่าจะสภาปิด
อืม